ต่อไปนี้นะขอต่อไปนี้ไอ้ตีถ่ายเสร็จหรือยังเนี่ย ทำไมมันวุ่นวายแท้ เออแล้วมันมันถ่ายอยู่หน้าเวที ไอ้หมออันมาเนี่ยวุ่นวาย
อาจจะตกหล่นบ้างนะคะต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเหมือนงานแต่งงานเลยไหม นะคะแต่ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าอยากจะเห็นบรรยากาศอย่างนี้ตลอดไปนะคะเพราะตอนนี้พวกเราก็ว่างจากภาระหน้าที่กันแล้วนะคะแต่ก็หวังว่าในทุกวันที่ ยี่สิบเก้า ของแต่ละเดือนนะคะ เพื่อนๆจะให้เกียรติมาพบกันที่ห้องนี้นะคะ แล้วก็ สงสัยไม่ยอมฟังประธานต้องลาออกแล้วมั้งเนี่ย
เอา ไม่เอาเอาเอาขนมเค้กเฟี้ยงไปเลยไหม
นะเดี๋ยวขอประกาศนิดนึงนะคะว่าวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านะคะพฤศจิกายนเราจะมีทริปไปเชียงใหม่นะคะใครที่ยังไม่ได้จ่ายเงินนะคะสำคัญมากเลยใครที่ยังไม่ได้จ่ายค่าที่ได้ไหมคะเพื่อนๆคะ
ใครใครสนใจไปทริปเชียงใหม่นะครับพิษณุโลกลำปางเชียงใหม่นะครับเชิญมาเอาโปรแกรมที่ผมเลยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เหลือเวลาพรุ่งนี้วันเราจะปิดรับสมัครแล้วตอนนี้ยอดจองมาทั้งหมดห้าสิบสองคนแล้วครับ
จังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็วันรุ่งขึ้นนะคะวันที่สิบแปดพฤศจิกาทอดกฐินวันที่สิบเก้าเนี่ยจะทำบุญที่โรงเรียนนะคะก็เจ้าหน้าที่นะคะเจ้าหน้าที่ของเรานะคะเพื่อนๆคณะกรรมการก็ได้แจกซองให้ท่านแล้วนะคะถ้าใครที่ยังไม่ได้ลงชื่อก็กรุณามาติดต่อที่คุณสุนีด้วยนะคะเราจะได้จัดรถให้
ต่อยโทรมาเลย ต่อยกี่คนแล้ว
คนละหนึ่งพันบาทนะคะ
มีที่ไหนคนละพันเดียว คนละหนึ่งพันค้างหนึ่งคืน
ค้างหนึ่งคืนอาหารห้ามื้อนะคะ
สามมื้อ พาไปกินที่วัด
แล้วก็มีไปทริปด้วยนะคะ
ผมผมคงไม่ใช้เวลามากเอานิดเดียวนะครับว่าโปรแกรมเราเราจะมีสองวันนะครับวันอาทิตย์ที่สิบแปดพฤศจิกายนเนี่ยนะครับทอดกฐินแล้วก็วันจันทร์ที่สิบเก้า เราทอดผ้าป่าการศึกษาที่โรงเรียนนะครับนี่ใครที่จะไปวันเดียวนะเมื่อกี้มีเพื่อนบอกเหมือนกัน
ฟังนิดนึงค่ะเรื่องนี้สำคัญมากนะคะเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง
เออวันวันวันใครอยากจะไปวันอาทิตย์แค่วันเดียวก็ได้นะครับจะมีรถตู้จัดให้แล้วก็กลับในวันนั้นนะครับไม่ต้องขับรถไปเองถ้าใครอยากจะไปทั้งสองวันก็จะมีรถตู้
ในในระดับห้าสิบคนนะครับและนี่ขอขอความจากนี้นะครับสำหรับผู้ที่มาสมัครในที่จะไปเมื่อกี้นะครับขอให้ไปจ่ายเงินให้กับทางคุณโสพีและผมว่าในเรื่องของรถในเรื่องของที่พักต่างๆนะครับและในคนที่ แจ้งลงทะเบียนว่าจะไปนี่ขอให้ ช่วยกันชำระเงินค่ามัดจำของสองคนด้วยนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับท่านที่มานะครับ
ที่แมวนะครับจ่ายที่แมวด่วนนะ
ครับ
อย่าให้ผมวีระต้องร้องเลย
อีกเรื่องนึงนะครับ
ตรงบ้านผมบ้าน
ในเรื่องของของร่มนะครับฝากครั้งเดียวนะเราจะเลยก็เลยจัดทำร่ม สำรองขึ้นมาอีกหนึ่งร้อยนะครับแล้วนี่เราต้นทุนเราเนี่ยสองร้อยสามสิบห้าบาทนะครับและนี่ ที่จะได้ในท่านไหนที่ยัง สนับสนุนแล้วก็ใช้งาน
ใครใครที่เป็นนักกอล์ฟนะช่วยซื้อหน่อย
นะครับ เอามาได้จริงๆก็นักกอล์ฟก็ได้ครับคือร่มนี้นี่ใช้ในตรงด้านไหนก็ได้นะครับมารับที่ได้มาจ่ายเงินที่ทางจุลพีหรือผมก็ได้นะ
หน่อยครับช่วยอุดหนุนหน่อยครับทั้งเสื้อทั้งร่มนะครับเสื้อก็เหลืออีกตั้ง
เรา
ตั้งห้าหกสิบตัว นั่นนะ ฮะ ไอ้เสื้อยังเหลือห้าตัวนึกว่าเอาสิบ ห้าตัวห้าตัวแว่นนู้นไม่ใช่แว่นนี้นะ อ้าว ใครจะเหมาเสื้ออีกครับ
แสนสุขใจ แม้นอยู่ที่ไหน ไม่สุขใจเหมือนบ้านเรา ด้วยพระบารมีล้นเกล้า คุ้มเรา ร่มเย็นสุขสันต์ รุ่ง ทิพย์ ฟ้าคลิบทอง ริ้วแดดส่องสดใส งามจับใจไม่ใช่ฝัน นภา กลับมาถึงถิ่น สุดกายลงจูบดิน ไม่ต้องไกล ขอวอนหน่อยได้ไหม ลอยล่องไปยังบ้านเขา จงหยุดพัก แล้วควรรักรับปากกับสาว ว่าฉันคืนมาบ้านเก่า ขอยึดเอาไว้เป็นเรือน
เสียงยังดีเหมือนเดิมหมออั๋นขอเสียงปรบมือ
ลูกพี่กลับมา ไปซบหน้ากับอกแม่ โดนเล่าในขายมาเลย
โอเคนะแว่นจบนะ
น้ำฝน ตก มา เขาแก่เหลือ ไหลตกจากผา จาก น้ำไหล ไปใน น้ำครั้ง หมุนวนสายชนเหมือนดังไหลหลั่งเป็นวน แสงตะวัน คิดถึงวันนั้นพบกันลงเอยสองคน เบื้องเหนืออีกคนนั้นคงมีมน เจ้าอ่อนอ่อนน้ำใจ จงสูงลอยคอยต่างสาวันเย็นวัน ทุกวัน แล้วจะไหน จะให้คอยต่างสาวันเย็นวัน ทุกวัน แล้วจะไหน จะ
เดี๋ยวขอขั้นนี้นะครับเก็บตกอีกนะ ท่านประธานเมื่อประธานนะเมื่อกี้ไปไหนแล้ว ฮะ เอาไม่ใช่นี่ประธานตัวจริงนี่ประธานประธานรุ่น เอาจะขึ้นรูปทีละคนนะ คุณนวลวันเดี๋ยวขึ้นมาบนเวทีสิ อ่า ไม่ดูเอานี่เดี๋ยวตากล้องพร้อมตากล้องพร้อมเอาตากล้องถ่ายอ้าวตากล้องถ่ายตากล้องถ่ายอ้าวตากล้องถ่ายตากล้องถ่ายอย่าอย่าบังลูก อ้าว ครับ หนึ่ง หนึ่งสอง สามอ่าเอาโชคถ่ายแล้ว
คุณนวลวันนี่มัน
ผมมา นี่มันส่งผม เอาอย่างนี้อ่ะเดี๋ยว คืออย่างนี้นะคุณนวลวันกล่าวก่อนอามา อย่าให้ไปคุณนวลวันไม่เท่าไหร่หรอกแต่คุณตูน คุณรู้สึกว่าเปลี่ยนไป เดี๋ยวสิฮะเราตกลงกันอย่างนี้นะคุณนวลวันเอาอะไรมานี่ พระนะเอาแล้วใครบอกว่ามีทองอยู่ใน เห็นทองราคาขึ้นอยู่ พระนะพระพระอะไรใครพี่ใครน้อง นี่เธอไปรู้เขาหมดเลยเหรอ เอา ไม่ตกตกลงคุณนวลเป็นพี่ดิ
ไม่เราเกษียณสามสิบเอ็ดธันวาเราต้องเป็นน้องดิ
ไม่ใช่ก็แกล้งไปก็แย่ไปหาเรื่องคุยอ่าเอาตกลงอย่างนี้นะเดี๋ยวจะให้ คุยกับพวกเราสักนิดหนึ่งว่าทำไมถึงเพิ่งมา <laughs> แต่แล้วพวกเราพูดไปหมดแล้วนะ ก็เอาเป็นว่าขอท่านประธานมอบของที่ระลึกก่อนอ้าว อ้าว เอาตีตากล้องอ้าว อ้าว อ้าวอีกอีกท่านท่านนวลนวลวานอ้าว ตีพร้อมอ่า อ่าเอาทีนี้
ใช่บอกว่ายังไม่ได้กินอะไรเลยจะมาเก็บตังค์แล้วเหรอแต่โชคดีวันนี้เกษียณเลยไม่ต้องเสียตังค์ โชคดีนี่ถ้าวันนี้ไม่เกษียณไม่มานะก็โดนสองร้อยเราไม่ได้กินอะไรเลย แล้วก็วันนี้นะคะคุณเฉลิมเกียรติมีพระมาแจกเพื่อนๆค่ะหลวงพ่อโตวัดระฆัง
ที่จริงมีงานสี่งาน <laughs> ไปได้สองงานนะก็
เขาเขาใช้ทิ้งทวนนะ
ครับ ก็ นับตั้งแต่พรุ่งนี้ไปผมก็ไม่มีงานแล้ว <laughs> ก็จะเป็นผู้จัดการ Land and House <laughs> คงคงคงที่คงคงได้ใช้ประโยชน์ผมมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ต่างๆพวกนี้ก็ ยินดีที่เจอเพื่อนๆนะฮะดูหน้าตาสดใสทุกคนเลยเพราะว่าเกษียณกันหมดแล้วนี่หรือเปล่า นะฮะก็คงคงทำนองนั้นนะฮะก็ขอบพระคุณเพื่อนนะฮะที่ได้ให้การ การสนับสนุน แดงมาโดยตลอด ผมเป็นเพียงผู้ที่จะมา คล้ายๆว่าช่วยๆกันทำงานต่อนะฮะก็หวังว่า เราคงจะมาร่วมงานกันอีกต่อไปนะฮะ เพราะว่าต่อไปเราไม่มีงานแล้ว <laughs> นะก็คงจะร่วมงานมากยิ่งขึ้นครับขอบคุณนะแล้วก็มีของฝากเล็กน้อย ครับก็คงเป็นที่ปรึกษาต่อ ลงเรื่อยๆนะครับ ครับ โดยปกติตอนตอนที่ผมเป็นเลขาธิการอยู่นะผมตั้งเลตั้งที่ปรึกษาอยู่ประมาณสิบคนนะฮะก็ไม่เคยปรึกษาเขาเลย เพราะนั้นเขาตั้งผมขึ้นมาขอให้พี่เบิ้มเล่นคนเดียวพอแล้ว ครับ
นะ
เพื่อ
ส่งส่งพี่เบิ้มไปก็เต็มที่แล้ว
เธอนะ เธอเอ่ยแสนงาม ทั้งรูป
งามงามเรื่องอยู่นิยม บานั้นเจ้างามน้ำทน เพราะกลิ่นที่รม ดมแล้วชื่นหัวใจ หอมเอ่ยเชยชื่นชวนกินเจ้า เย้ายวนเหมือนชวนให้ชมรำไป สวยเอ่ย เชยชื่นใจ ยั่วยวนหรือไทยใครใครก็ใครชิดชม พอคนเห็นเจ้าวิไล สุดรักใจ รักรันจวน
มาทางนี้ก็จะกลับแล้ว
สวัสดีค่ะ
กลับแล้วเหรอจ๊ะจะกลับแล้วเหรอจ๊ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไปนอนที่มอนเหรอไม่ได้ไปค้างที่มอนเหรอ ไม่ได้ไปค้างที่มอนเหรอ
ยังยังยัง กลับพรุ่งนี้เหรอว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่พิษณุโลก
วันที่หนึ่งนะ
เออขึ้นไปด้วย
ไปป่ะไหน
วันที่หนึ่งวันนี้ ไปเข้ากฐินสองนะไปแล้วมา ไปไปใช่ไหมโอเคสองคนนะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
ออสถามว่าทุ่มหนึ่งยังรอหรือเปล่าบอกรอนะ ไปแล้วเหรอ
ยังยังยัง
ออสออสก็จะกลับจากต่างประเทศเขาบอกว่าทุ่มหนึ่งรอไหมบอกรอ บ๊ายบายขับรถดีๆนะจ๊ะสาวๆ